การดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณและฤทธิเดชนะคะ โอเค ประโยชน์ของการใคร่ครวญพระวจนะนะคะ การใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า เป็นหนึ่งในคำแนะนำที่สำคัญที่สุดนะคะที่ผมจะสามารถให้กับคุณได้ เพื่อคุณจะสามารถปลดปล่อยข้อลึกลับของพระเจ้าผ่านการอธิษฐานในพระวิญญาณได้ ในชีวิตที่ดำเนินไปกับพระเจ้ากว่า 25 ปีของผม ที่ได้บากบั่นในการอธิษฐานภาษาแปลกๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมก็ได้เก็บเกี่ยวผลบำเหน็จอย่างมากมายและประโยชน์สูงสุดที่ผมได้รับนั่นก็คือ การใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในขณะที่ผม อธิษฐานนะคะการใคร่ครวญคืออะไร การใคร่ครวญคือ กระบวนการทำให้พระวจนะของพระเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ และเมื่อคุณใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำคำแนะนำของพระเจ้าที่อยู่ในรูปของพระวจนะแล้วนำมาสร้างขึ้นใหม่ ภายในจิตวิญญาณของคุณ เพื่อให้มันกลายเป็นความเข้าใจสติปัญญาและ คำปรึกษาของคุณเอง การใคร่ครวญสามารถนำพาคุณจากการเพียงแค่รู้พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง ไปถึงจุดที่ว่า คุณมีพระวจนะเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระวจนะนั้นไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคุณแต่มันได้ปลูกขึ้นมาในหัวใจของคุณ คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของพระวจนะนั้นด้วยนะคะเหมือนกับ เราใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วมันเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ การใคร่ครวญพระวจนะและการอธิษฐานภาษาแปลกๆผมจะให้คำแนะนำที่สามารถปฏิบัติได้จริงเกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องทำถ้าหากคุณมีเพียงเวลาเพียงแค่3ชั่วโมงที่จะใช้เวลากับพระเจ้า แต่นั่นไม่ได้ทำให้ความจริงที่ว่ายิ่งคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆมากเท่าไหร่ ช่องว่างที่พระเจ้าจะใช้สื่อสารข้อลึกลับของพระองค์กับคุณก็จะยิ่งปลอดโปร่งและชัดเจนมากยิ่งขึ้นเท่านั้น มันเป็นประโยชน์นิรันดร์ที่คุณจะได้รับจากการที่คุณอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างมาก เป็นการเสริมสร้างตัวคุณขึ้นมาบนความเชื่อที่บริสุทธิ์อย่างยิ่ง เมื่อคุณอธิษฐานภาษาแปลกๆพระองค์ผู้ทรงเป็นครูแห่งธรรมชาติใหม่ของคุณ จะใช้ภาษาที่เหนือธรรมชาติ ที่พระองค์ทรงนำมาจากสวรรค์เพื่อเริ่มต้นกระบวนการการอธิบายสิ่งต่างๆให้กระจ่างชัดขึ้นภายในจิตใจของคุณเหมือนที่วันนี้ที่ข้าพเจ้าเทศนานะคะว่า เป็นเหมือนกับการที่เราไปคุยกับประธานาธิบดีอะค่ะการพูดด้วยภาษามนุษย์ก็เหมือนกับเราคุยกับท่าน บนความเป็นมนุษย์ของเรานะคะคุยเรื่องพื้นฐานทั่วไปแต่เมื่อท่านประธานาธิบดีคุยกับเรานะคะท่านก็ต้องลดตัวลงมาในการที่จะมาคุยกับคนระดับเดียวกับเราก็เหมือนกับพระเจ้านะคะพระองค์ก็ลดระดับลงมานะคะเพื่อสนทนาในบทสนทนาที่อยู่ระดับเดียวกันกับพระองค์นะคะภาษาที่อยู่ในภายในคุณนั้นไม่ได้มีแค่ข้อลึกลับแห่งแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณเท่านั้นแต่ยังมีความเข้าใจในพระวจนะทั้งสิ้นอีกด้วยดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดำรงอยู่ด้วยความหวัง ว่าคุณจะยอมอุทิศตนเองในการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าเมื่อคุณทำอย่างนั้นคุณจะทำให้ภารกิจของพระองค์ในการประทานความเข้าใจแก่คุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอีกเยอะเลย ผมคิดว่าการที่ความคิดของผมไม่ได้ประโยชน์อะไรในระหว่างที่ผมใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงในการอธิษฐานภาษาแปลกๆกลับเป็นพระพรเสียอีกเพราะอะไรเพราะว่าผมเรียนรู้ที่ใช้ความคิดของผมกับพระวจนะในขณะที่จิตวิญญาณของผมนั้นกำลังอธิษฐานอยู่ มันกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติสำหรับผม เมื่อผมนั่งลงอธิษฐานภาษาแปลกๆผมก็หยิบพระคัมภีร์ของผมมาด้วยและผมก็เริ่มต้นอ่าน สิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุดก็คือการอ่านหนังสือพระธรรมอย่างเช่นกาลาเทียเอเฟซัสและฟิลิปปีซ้ำไปซ้ำมาในขณะที่ผมอธิษฐานภาษาแปลกๆเป็นชั่วโมงบ่อยครั้งที่ผมจะนั่งบนเก้าอี้หรือนอนบนพื้นแล้วอธิษฐานเป็นเวลา 1-2 ชั่วโมงจากนั้นผมก็วางพระคัมภีร์เอาไว้ ที่ง่ายๆต่อการหยิบและเริ่มเดินไปมา รอบๆห้องพร้อมกับอธิษฐาน ผมอธิษฐานสักครู่หนึ่งจิตวิญญาณของผม จะคอยฟังเผื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องการตรัสบางอย่างกับบางสิ่งกับผม ผ่านทางช่องทางการสื่อสารนั้นเมื่อนั้นผมก็จะกลับไปเอาพระคัมภีร์และอ่านพระธรรมตลอดทั้งเล่มอีกครั้งหนึ่งโดยที่ยังคงอธิษฐานภาษาแปลกๆไปด้วย ผมดีใจที่ความคิดและจิตวิญญาณของผมสามารถรับจากพระเจ้าได้ในเวลาเดียวกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเอาความรู้ที่ผมสั่งสมอยู่ในความคิด ผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและพระองค์ก็ทรงใช้ความรู้นั้นเข้ามาในกระบวนการในการใคร่ครวญทั้งวัน นี่เป็นต้นกำเนิดของความรู้จากการเปิดเผยสำแดงที่ผมได้รับสิทธิ์เป็นส่วนใหญ่ นะคะ วันนี้นะคะการใคร่ครวญพระวจนะในขณะอธิษฐานไม่ใช่เรื่องใหม่หรือแปลกสำหรับผมลองคิดกลับไปย้อนกลับไปถึงเหล่าอัครทูตในยุคก่อนในพระธรรมกิจการบทที่2เหล่าอัครทูตนั้นประกอบไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์จากนั้นกิจการ6พวกเขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารแบ่งปันจัดสรรอาหารระหว่างผู้เชื่ออย่างเท่าเทียม พวกอัครทูตกล่าวว่าซึ่งเราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้ามัวไปแจกอาหารก็หาควรไม่เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือก7คนในหมู่พวกท่านที่มีชื่อเสียงดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญาเราจะตั้งเขาไว้ในการดูแลการงานนี้ ฝ่ายพวกเราจะขมักเขม้นอธิษฐานและสั่งสอนพระวจนะเสมอไปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะพี่น้องอันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่6ข้อ2ถึง4นะคะวันนี้พี่น้องเห็นไหมคะว่า เมื่อมาถึงจุดหนึ่งเมื่อคริสตจักรใหญ่ขึ้นนะพระเจ้าก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนงานต่างๆให้เหมาะสมกับของประทานตลาดและความสามารถของแต่ละคนนะพี่น้องแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องคะวันนี้ข่าวดีก็คือ พี่น้องเราสามารถใคร่ครวญพระวจนะไปได้ด้วยนะคะในการที่เราอธิษฐานภาษาพระวิญญาณชีวิตของเราคุยกับพระเจ้าความคิดของเรานะคะอ่านพระวจนะของพระองค์นะคะก็นี่แหละค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พระเจ้าสามารถเชื่อมโยงกับพี่น้องได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ นะคะที่อยากจะมาเพิ่มเติมจากเมื่อคืนนะคะสิ่งที่ ทำให้เราลดความเครียดได้นะคะ มีหลายๆอย่างก็คือว่าการจดจ่อทีละเรื่องนะคะแล้วก็มีเป้าหมายใช่ไหมคะแล้วก็ อย่าทำทุกอย่างเองหมดให้รู้จักกระจายงานนะคะแล้วก็สิ่งที่ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าการสร้างนิสัยการอธิษฐานส่วนตัว นะคะ พระเยซูนะคะมักจะตื่นขึ้นมาอธิษฐานบ่อยๆ นะคะในพระคัมภีร์1มาระโกบทที่1ข้อ35นะคะครั้นเวลาเช้ามืดพระเยซูทรงลุกขึ้น แล้วเสด็จออกจากบ้านไปยังที่สงบเงียบแล้วก็อธิษฐานนะคะหลักการที่6ในการจัดการกับความเครียดนะคะก็คือ การสร้างนิสัยการอธิษฐานส่วนตัว นี่คือหลักการให้ควรนะคะการอธิษฐานเป็นตัวบรรเทาความเครียดได้อย่างมหาศาลมากๆนะคะเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าประทานให้เพื่อระบายความกระวนกระวายของเรานะคะไม่ว่าพระเยซูนั้นจะยุ่งขนาดไหน พระองค์ก็ปฏิบัติแบบนี้เสมอที่จะใช้เวลาลำพังกับพระเจ้านะคะถ้าพระเยซูยังจัดเวลาอธิษฐานทั้งที่มีงานยุ่งมากๆคุณก็ไม่ยิ่งไป กว่านั้นหรือที่ต้องอธิษฐานมากกว่านั้นหรือนะคะเวลาเงียบๆตามลำพังกับพระเจ้านะแม้ว่าจะสั้นๆ แต่ก็จะช่วยลดในความกดดันแล้วก็คลายความตึงเครียดในชีวิตได้นะคะเราพูดกับพระเจ้าในคำอธิษฐาน บอกกับพระองค์ถึงสิ่งที่อยู่ในความคิดของเรา นะ และให้พระองค์พูดกับเราในขณะที่เราอ่านพระคัมภีร์จากนั้นก็ดูตารางเวลาของเราประเมินลำดับความสำคัญก่อนหลังนะคะแล้วก็รอคอยคำสั่งจากพระเจ้านะคะรอคอยเลมาจากพระองค์นะคะ มีคำอธิบายละเอียดมากในวิธีการสร้างและ การรักษานิสัยในการเข้าเฝ้าพระเจ้าในสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์นะคะพี่น้อง ปัญหามากมายของเรามาจากการที่เราไม่สามารถนั่งนิ่งๆได้เราไม่รู้ว่าจะนั่งนิ่งเฉยๆได้ยังไงพวกเราหลายคนไม่สามารถนั่งในรถเงียบๆโดยที่ไม่เปิดวิทยุหรือไม่ดูมือถือได้ถึง5นาทีเลยนะคะหลายครั้ง โซเชียลมีเดียนะคะมันทำให้เราเสียนิสัยนะพี่น้องเราไม่สามารถ เข้าห้องน้ำโดยที่ไม่มีอะไรได้เราไม่สามารถอยู่นิ่งๆได้นะคะ ถ้าคุณเดินเข้ามาเข้าบ้านนะคะแล้วพบว่าตัวเองอยู่คนเดียวคุณจะทำอะไรอย่างแรก คุณอาจจะเปิด ทีวี หรือเปิดเพลงนะคะความเงียบหลายครั้งทำให้เราอึดอัดนะคะแต่พระเจ้าตรัสว่าจงนิ่งเสียและรู้ว่าเราคือพระเจ้านะคะอยู่ในสดุดีบทที่46ข้อ10เหตุผลหนึ่งที่หลายคนไม่รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัวก็เพราะว่า พวกเขาอยู่นิ่งๆไม่ได้ พวกเขายุ่งเกินไปที่อยู่เงียบๆแล้วก็ใช้ความคิด ครั้งหนึ่งมีคนพูดว่าดูเหมือนจะเป็นนิสัยน่าประหลาดของมนุษย์ ที่เมื่อเขาหลงทาง เขาก็ยิ่งเร่งความเร็วขึ้นอีกหลายเท่าตัว เหมือนนักบินเครื่องบินรบในกองทัพอากาศสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่บินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก เมื่อเขาส่งสัญญาณวิทยุเข้ามา ผู้คุมวิทยุการบินถามว่า คุณอยู่ไหน นักบินตอบว่าผมไม่รู้แต่ผมกำลังเร่งความเร็วทำลายสถิติอยู่ พี่น้องไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะคะ หลายคนก็เป็นแบบนั้นคือ พวกเขากำลังเร่งสปีดชีวิต โดยที่ก็ไม่รู้ว่าจะเร่งไปทำไม กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน เราจำเป็นจะต้องเริ่มต้นวันใหม่นะคะด้วยการอธิษฐานเหมือนพระเยซูแล้วก็หยุดอธิษฐาน อีกเป็นช่วงๆตลอดวัน เพื่อชาร์จไฟจิตวิญญาณของเรานะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือ การพักผ่อนหย่อนใจค่ะ การหาเวลาพัก เพื่อความสนุกกับชีวิตบ้างนะคะครั้งหนึ่งสาวกทั้ง12ของพระเยซูนะคะตั้งวงล้อมพระเยซูแล้วก็รายงานทุกสิ่งที่ได้ทำแล้วก็สั่งสอนไป เนื่องจากขณะนั้น มีผู้ไปมากันแน่นขนาด จนพวกเขาไม่มีโอกาสรับประทานอาหารนะคะพระองค์จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่า ท่านทั้งหลายจงตามเราไปหาที่พักสงบสักพักหนึ่งสักหน่อยเถิดนะคะอยู่ในมาระโกบทที่6ข้อ31หลักการข้อ7สำหรับการจัดการความเครียดก็คือ หาเวลาพักนะคะเพื่อสนุกกับชีวิต นี่คือหลักการผ่อนคลายนะคะแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจพระเยซูมองไปยังคนเหล่านี้ซึ่งตรากตรำงานหนักโดยที่ไม่หยุดหย่อนแล้วก็พูดว่า วันนี้พวกท่านสมควรจะได้พัก ผ่อนนะหยุดงานกันเถอะแล้วพวกเขาก็ลงเรือ พายข้ามไปอีกฟากของทะเลสาบแล้วก็ออกไปพักผ่อนในที่เปลี่ยว เหตุผลหนึ่งที่ทำไมพระเยซูจึงรับมือกับความเครียดได้ก็คือพระองค์รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะพักค่ะพี่น้อง พระองค์มักจะไปที่ภูเขา หรือไม่ก็ นะคะที่เปลี่ยว อยู่บ่อยๆนะคะ เพื่อผ่อนคลาย การพักผ่อนหย่อนใจในชีวิตไม่ใช่ทางเลือกแท้จริงการพักผ่อนสำคัญมากๆนะจนพระเจ้านั้นต้องรวบรวมไว้อยู่บนนะ บัญญัติ10ประการด้วยนะคะวันสะบาโตถูกกำหนดไว้เพื่อมนุษยชาติเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่า นะมนุษย์นั้นมีองค์ประกอบทางร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณนะคะพวกเราต้องการการหยุดพักค่ะหยุดพักเป็นระยะระยะ พระเยซูเอาตัวรอดจากความเครียดได้เพราะว่าพระองค์สนุกกับชีวิต พระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือมัทธิว 11 ข้อ 19 ค่ะ กล่าวไว้ทำนองที่ว่าพระเยซูมาสนุกกับชีวิตเปาโลเขียนว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งให้เราอย่างบริบูรณ์เพื่อความเบิกบานใจของเรา1 ทิโมธีบทที่6ข้อ 17 ชีวิตสมดุลคือกุญแจของการจัดการกับความเครียดนะพี่น้องที่แบ่งปันกับพี่น้องไปก็ได้ข้อคิดไปด้วยนะคะว่าบางครั้งชีวิตมันก็ต้องมีจุดแห่งการได้พักผ่อนบ้างนะคะ ซึ่งมีผลมากๆนะคะพี่น้องต่อจิตวิญญาณของเรานะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะ มอบความเครียดของคุณให้กับพระคริสต์นะหลักการที่8ของการจัดการกับความเครียดเป็นหลักการที่พระเยซูนะคะไม่ต้องใช้เพราะว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่เรา นะคะต้องการเพราะว่าเราเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาพระเยซูตรัสว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายพักสงบ จงรับแอกของเราแบกไว้และเรียนรู้จากเรา เพราะว่าเราสุภาพและถ่อมใจ และวิญญาณของท่านจะพักสงบ เพราะแอกของเรานั้นพอเหมาะและภาระของเราก็เบานะพี่น้องอยู่ในมัทธิวบทที่11ข้อ28ถึง30ดังนั้นหลักการสุดท้ายในการจัดการกับความเครียดก็คือ มอบความเครียดของคุณให้พระคริสต์ค่ะ คุณจะไม่มีทางมีความสุขกับสันติสุขในใจอย่างสมบูรณ์ได้จนกว่าคุณจะมีความสัมพันธ์กับ เจ้าชายแห่งสันติซะก่อน พระคริสต์ไม่ได้ตรัสว่าจงมาหาเราแล้วเราจะมอบความรู้สึกผิด ภาระหนัก ความเครียดและความกังวลใจให้เจ้ามากขึ้นพี่น้อง แม้ว่านี่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หลายคนชอบสอนก็ตามนะพี่น้อง ยิ่งฟังยิ่งเครียดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บางคริสตจักร นี่นะคะสิ่งที่ทำให้เราไม่เครียดก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ บางคริสตจักรมีแนวโน้มชอบความสร้างแรงกดดันที่จะช่วยบรรเทา แต่พระเยซูตรัสว่าเราอยากให้เจ้าพักผ่อน เราเป็นผู้บรรเทาความเครียด เมื่อเจ้าผูกพันกับเราเราจะมอบกำลังจากภายในให้แก่เจ้า นะคะ พระเยซูคริสต์สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ จากความเครียดจัดให้มีความพึงพอใจได้ แหล่งความเครียดที่สำคัญนะคะ มาจากการพยายามดำเนินชีวิตแยกจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราแล้วพยายามไปตามทางของตนเอง และเป็นพระเจ้าของตัวเอง คุณต้องการอะไร ถ้าคุณไม่เคยมอบชีวิตกับพระเยซูคริสต์แต่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง จงมอบชีวิตของคุณค่ะรวมถึงความเครียดทั้งหมดให้กับพระองค์และก็พูดว่า ข้าแต่พระเจ้าโปรดประทานชีวิตใหม่ให้กับข้าพระองค์ ขอสันติสุขของพระองค์เข้ามาแทนความกดดัน ที่ข้าพระองค์รู้สึกอยู่นี้ ช่วยข้าพระองค์ให้ทำตามหลักการจัดการความคิดของพระองค์ให้ได้ด้วยเถิด ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะคะพี่น้องวันนี้นะคะมาด้วยข้อความสั้นๆนะพี่น้อง ฝากความคิดทุกอย่างของเราไว้กับพระเจ้านะคะหาเวลาพักบ้างนะพี่น้องอย่าเอาแต่ประชุมประชุมประชุม ไม่มีวันหยุดข้าพเจ้าพูดนี่ก็กลับใจด้วยนะคะปกตินะคะวันจันทร์ก็จะเป็นวันที่พักนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเอ๊ะเห็นมันว่างๆก็เลยเอาการประชุมเข้ามาแทรกนะคะก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องกลับใจเหมือนกันนะคะอยากให้ชีวิตเรามีวันพักสงบนะอยู่แบบสบายๆชิลๆพักผ่อนบ้างนะคะพี่น้องเพื่อเราจะไม่กดดันจนเกินไปนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับคำพูดนะคะ ความสำคัญของคำพูดของคุณนะคะบอกว่าความสำคัญของคำพูดของคุณนะคะ คุณพูดว่าคุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ และขณะที่คุณพูดอย่างนั้น ผมขอบอกว่าคุณก็พ่ายแพ้แล้ว คุณพูดว่าคุณไม่มีความเชื่อ และในขณะนั้นความสงสัยก็เกิดขึ้น เหมือนกับยักษ์ แล้วก็เข้ามาผูกมัดคุณ บางทีคุณอาจจะไม่เคยตระหนักว่าคุณถูกควบคุมด้วยคำพูดของตัวคุณเองเป็นส่วนมาก เราไม่รู้ตัวกันนะคะโดยส่วนใหญ่ ถ้าคุณพูดถึงความล้มเหลว ความล้มเหลวก็จะมาผูกมัดคุณ ถ้าคุณพูดถึงความกลัว ความกลัวก็จะเข้ามาเกาะกลุ่มคุณมากขึ้น เหมือนตอนนี้ที่หลายคนกำลังพูดถึงโควิดด้วยความกลัวนะคะ มันก็จะมีผลต่อชีวิตของเรามากขึ้นนะคะ กษัตริย์โซโลมอนตรัสว่าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้า และเจ้าติดกับเพราะคำพูดของเจ้านะคะสุภาษิตบทที่6ข้อ2การเป็นพยาน การยอมรับและการสารภาพ christian เพียง 2-3 คนที่รู้จักความสำคัญของคำพูดตนเองกับตำแหน่งและฐานะในชีวิต คำพูดของเราสร้างการยอมรับถึงสิ่งที่เราเชื่อหรือไม่เชื่อ เมื่อใดก็ตามที่คำว่าการยอมรับหรือการสารภาพถูกใช้ บางคนจะคิดถึงการสารภาพบาป ความอ่อนแอและความล้มเหลวโดยอัตโนมัติเลย แต่นี่เป็นเพียงด้านลบนะคะ การยอมรับต่อบาปของคุณในทางลบ เป็นเพียงการเปิดหนทางไปสู่การยอมรับพระคำของพระเจ้าในทางบวก ไม่มีสิ่งใดในการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยนะผู้เชื่อที่จะสำคัญไปกว่าคำพูดแห่งการยอมรับของคุณ แม้ว่าคำนี้เกือบจะไม่เคยกล่าวถึงเลยในศาสนศาสตร์อันเป็นคำสอนที่ตกทอดหรือศาสนศาสตร์ระบบนะ ความเชื่อแบบ christian หรือคริสตศาสนาถูกเรียกว่าการยอมรับตามพระธรรมฮีบรูบทที่3คำภาษากรีกซึ่งถูกแปลว่าการประกาศหรือการสารภาพนะคะในพระคัมภีร์คิงเจมส์นั้นกลับถูกแปลว่าการยอมรับนะในกรณีอื่นๆและคำว่าการประกาศในพระธรรมฮีบรูบทที่3ข้อ1นั่นคือการสารภาพหรือการยอมรับนะคะในต้นฉบับคำสองคำนี้เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดดังนั้นความแตกต่างก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคำภาษากรีกจากคำที่ว่าการยอมรับถูกแปลออกมานั้นจริงๆแล้วหมายความว่า พูดในสิ่งเดียวกันหมายความว่าพูดในสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะและหมายถึงการเห็นพ้องต้องกันกับพระเจ้าซึ่งในคำพยานของคุณนั่นคือพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสในพระคำของพระองค์เกี่ยวกับบาปความเจ็บป่วยความล้มเหลวอย่างเห็นได้ชัดสุขภาพความรอดชัยชนะหรือเกี่ยวกับสิ่งอื่นใดก็ตามในชีวิตของเรานะคะในทางกลับกันก็คือการเป็นพยานถึงหรือการยอมรับถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะการยอมรับหรือการสารภาพในการทดลองตัวอย่างเช่น ความเจ็บป่วยกำลังรุมเร้าอยู่นะคะความเจ็บป่วยรุมเร้าแล้วก็ทำลายสุขภาพของคุณอาการต่างๆของโรคบางอย่างกำลังจะเริ่มปรากฏ ซาตานก็จะปรารถนาจะทำลายสุขภาพของคุณนะคะและทำให้คุณนั้นไร้ความสามารถในการรับใช้ แต่พระเจ้าตรงกันข้ามนะคะพระเจ้าทรงจัดเตรียมการมีสุขภาพดีของคุณไว้พระองค์ทรงทำพันธสัญญาแห่งการรักษาของคุณพระองค์ทรงสัญญาว่าจงปฏิบัติพระผู้เป็นเจ้า แล้วเห็นไหมคะจะทรงบันดาลให้โรคต่างๆหายไปท่ามกลางพวกเจ้าพี่น้องอันนี้เป็นสาระสำคัญมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะยุคนี้นะคะอพยพบทที่23ข้อ25นะคะจงปฏิบัติพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าแล้วพระองค์จะบันดาลให้โรคต่างๆหายไปจากท่ามกลางพวกเจ้า เพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าเราคือพระผู้เป็นเจ้าแพทย์ของเจ้า นะคะอพยพบทที่15ข้อ26นะคะพระคำของพระเจ้านั้นกล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นผู้รักษาโรคทั้งสิ้นของท่านเห็นไหมคะสดุดีบทที่103ข้อ3นะคะพระเยซูคริสต์ทรงไถ่คุณนะจากโรคภัยต่างๆเพราะว่าท่านแบกความเจ็บไข้ของเราและหอบโรคของเราไปนะคะพี่น้องในมัทธิวบทที่8ข้อ17ณหลักสำหรับผู้ที่กระทำผิดเพื่อการโบยตีนะคะในมัทธิว27ข้อ26แล้วก็ยอห์น19ข้อ1นะพี่น้องเวลาเราพูดอะไรเนี่ยเราจะต้องมีพระคัมภีร์และ reference ด้วยนะคะหลายคนบอกว่า ไม่มีพระวจนะ มันไม่น่าเชื่อถือแต่จริงๆแล้วพี่น้องคือยังไงก็ตามสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะเราทำบนพื้นฐานพระวจนะทั้งสิ้นนะคะรวมถึงการพูดภาษาแปลกๆด้วยนะคะเพราะมันอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า นะและดังนั้นนะคะบาดแผลของพระองค์พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หายนะ1เปโตรบทที่2ข้อ24เราเห็นไหมคะการรู้สิ่งนี้ทั้งหมดจะจัดหารากฐานสำหรับความเชื่อของคุณคุณรู้ว่าซาตานนั้นไม่สามารถวางโรคภัยไข้เจ็บให้กับตัวคุณได้เพราะว่าพระคริสต์ได้ทรงแบกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของคุณเพื่อคุณแล้วนะคะดังนั้นคุณจะต้องต่อต้านซาตานกับอาการต่างๆของโรคที่มันหลอกลวงเราตลอดเวลา น้องคุณต้องไม่กลัวสิ่งเหล่านี้นะคะคุณรู้ว่าการไถ่ที่คุณได้รับนั้นเป็นเรื่องจริงคุณรู้ว่าโรคภัยต่างๆของคุณนั้นถูกวางลงบนพระวรกายของพระคริสต์ และว่าพระองค์นั้นทรงรับแบกบาปของคุณพระองค์ทรงแบกสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อคุณดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะคุณขับไล่ซาตานซึ่งเป็นศัตรูของคุณได้อย่างหาญกล้าและเด็ดขาดด้วยพระคำของพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้วายพระชนเพื่อปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระคุณยืนหยัดอย่างเหนียวแน่นได้นะคะ พูดอย่างที่พระเยซูตรัสค่ะ คุณทำอย่างที่พระคริสต์เป็นตัวอย่างของคุณทรงกระทำเมื่อถูกซาตานทดลองในถิ่นทุรกันดารนั่นก็คือพูดว่าเจ้าซาตานนะคะมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มัทธิวบทที่4ข้อ4แล้วก็ข้อ7แล้วก็ข้อ10นะคะจากนั้นคุณก็ยกพระคำขึ้นมาอ้างว่าที่ท่านต้องฟกช้ำนั้นทำให้เราหายดีพระองค์ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่านพระคริสต์ผู้ทรงแบกความเจ็บไข้ของท่านและหอบโรคของเราไปนะพี่น้องอิสยาห์53ข้อ5สดุดี103ข้อ3แล้วก็มัทธิวบทที่8ข้อ17ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคือการยอมรับหรือการสารภาพพระคำของพระเจ้านั่นเองนะคะการสารภาพหรือการยอมรับหรือการพูดสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้ตรัสนั้นคือการพูดภาษาของพระคัมภีร์ตลอดเวลามันคือการต่อต้านซาตานด้วยคำตรัสของพระเจ้าของเรานะคะเป็นการอ้างสิทธิ์เหมือนที่เราเคยฟังคำสอนของอาจารย์หมอนะคะว่าเราต้องอ้างกฎหมายนะเป็นการอ้างสิทธิ์ของคุณและยอมรับพระคำของพระเจ้าซึ่งก็คือพระสัญญาของพระองค์คำภาษากรีกกับคำว่าการยอมรับหรือการสารภาพถูกแปลออกมานั้นหมายถึงการพูดสิ่งเดียวกันนั่นคือการพูดสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสนะคะหรือการเห็นพ้องกับผู้เป็นเจ้าในคำสนทนาของคุณหรือการยอมรับพระคำของพระเจ้านะคะท่าทีของคุณจะต้องเหมือนท่าทีของพระเยซูคริสต์ เพื่อนคนหนึ่งมาหาคุณในช่วงที่คุณ อยู่ระหว่างการถูกทดสอบความเชื่อและแนะนำว่าคุณต้องระวังให้ดีนะฉันรู้จักคนหนึ่งที่ตายเพราะโรคนี้ เหมือนตอนนี้ที่เราอาจจะได้ยินทั่วๆไปนะพี่น้อง นะระวังนะ เนี่ยต้องระวังตัวนะอะไรประมาณนี้นะคะ คุณต้องระวังให้ดีนะเนี่ยคุณจะต้องไปที่เตียงอย่างรวดเร็วแล้วก็ทูลขอความช่วยเหลือนะแต่ถ้าคุณพูดภาษาของพระเจ้าเพราะว่าคุณเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสคุณจะใช้พระคำของพระเจ้าในปากของคุณนั่นคือการสนทนาของคุณนะคะคุณต้องกล้าสารภาพว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องเกรงใครนะที่พระคริสต์ทรงฟกช้ำนั้นให้เราหายดีนะสดุดี27ข้อ1อิสยาห์บทที่53ข้อ5นะคุณพูดภาษาของพระเจ้าในเหตุการณ์ทั้งปวงตลอดเวลาคุณทำให้ภาษาและความคิดของคุณนั้นกลมกลืนกับพระองค์ท่าทีของพระองค์ดังที่แสดงอยู่ในพระคำของพระองค์นั้นถูกพัฒนาขึ้นในชีวิตของคุณจนกระทั่งซาตานนั้นไม่สามารถเอาชนะคุณได้เพราะพระคำของพระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณมันกลายเป็นธรรมชาติที่สองคุณไปแล้วนะใน2เปโตรบทที่1ข้อ4คุณกลายเป็นคนที่ไม่มีสิ่งใดเลยจะต้านทานได้เช่นเดียวกับผู้เป็นเจ้าเนื่องจากพระคำของพระเจ้า ที่มานั้นควบคุมการอธิษฐานควบคุมคำพูดควบคุมความคิดและการกระทำของคุณการยอมรับหรือการสารภาพคือการยืนยันบางสิ่งที่คุณเชื่อคือการเป็นพยานถึงบางสิ่งที่คุณรู้และการเป็นพยานถึงความจริงนะซึ่งคุณยึดไว้พระคำของพระเจ้าเป็นมูลเหตุแห่งการยอมรับหรือการสารภาพนั่นเองนะจะจบแล้วนะคะพี่น้อง คำพูดคือสื่อกลางนะคะพระเยซูนั้นทรงวางแผนว่าข่าวสารอันยิ่งใหญ่ของความเชื่อของ christian ก็คือนะคะที่ประทานให้กับโลกนี้นะคะก็คือผ่านทางถ้อยคำต่างๆนั่นคือผ่านทางการสารภาพนี้เองนะคะบรรดาคนที่เป็นพยานแล้วก็ยอมรับเหล่านี้นะคะเป็นผู้นำและตัวแทนที่ยิ่งใหญ่แห่งชีวิตของพระเยซูคริสต์ความเชื่อแบบ christian นะคะเป็นชีวิตแบบใหม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ให้กับโลกใบนี้ฉะนั้น พระบิดาบอกว่ามีผู้เชื่อที่ไหนจะมีการขับผีจะมีการรักษาโรคฉะนั้นพี่น้องแน่นอนค่ะว่าหลายครั้งสิ่งที่เรากำลังเชื่ออยู่นี้พี่น้องมันขัดแย้งอย่างมาก ในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้นะคะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนยืนหยัด อยู่ในความจริงของพระเจ้านะคะแล้วก็สารภาพความจริงของพระเจ้าตลอดเวลาสะสมพระวจนะแล้วก็ต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะเรามีชัยชนะร่วมกันและผ่านไปได้ด้วยกันนะคะในภาวะนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ